สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อบิ๊กตู่มาเอง สั่งผบ.เหล่าทัพตำรวจให้ความสำคัญกับการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการเผยแพร่ ปลูกฝัง กำลังพล ครอบครัว และประชาชน ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อีกทั้งพระราชกรณียกิจหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอให้มีความรัก ความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ และยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อีกทั้งยังได้มีการเตรียมจัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายนนี้อีกด้วยโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาได้ออกมาสั่งเน้นย้ำเป็นพิเศษ ให้ทุกหน่วยงานที่ขึ้นตรง กับกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำเนินกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ได้อย่างพร้อมเพรียง และเข้มงวด ขอให้ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญกับการปกป้อง และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะสถาบันหลักที่สำคัญของชาติด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งพัฒนาประเทศชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า อันจะช่วยให้ประชาชนนั้นมีความรัก ความสามัคคีปรองดอง สมานฉันท์ และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ให้ความสนใจ และต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที ที่ท่านเข้ามาเป็นนายกก็ทำเป็นอยู่เรื่องเดียว เลอะเทอะ ทำไมต้องปิดคอมเมนต์ สาบานว่าที่ท่านทำอยู่นี้คือการเทิดทูนสถาบัน ปากกล้าขาสั่นนี่หว่าตู่เอ๋ย ไม่ปกป้องประชาชนเลยนะ เป็นผู้นำประเทศที่ฉลาดน้อยที่สุดตั้งแต่มีมา จึงไม่แปลกใจที่แก้ปัญหาอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ และต่อประชาชนไม่ได้สักเรื่อง วันๆถนัดแต่เรื่องเอาใจเจ้านาย เพื่อให้ตัวเองและพวกพ้องได้อยู่ในอำนาจต่อไปนานๆ โง่และดักดานค่ะ น่าขยะแขยงกับความคิด และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็น จากประชาชนชาวไทยแค่เพียงบางส่วนเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน จากผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมา เมื่อวันนี้ว่า ในขณะนี้ประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้น พวกเขาตาสว่างกันหมดแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่า เป็นอย่างที่ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่า คุณชัชชาติได้เก้าอี้ผู้ว่ากทมไปครอบครองแบบถล่มทลายคะแนนทะลุล้านและเรื่องนี้เองก็ได้สร้างความหดหู่ใจ ให้กับประชาชนชาวสลิ่มหลายฝ่ายเป็นอย่างมากอีกทั้งการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้ สิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ คะแนนของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมฝ่ายประชาธิปไตยมีคะแนนที่มากถึงร้อยละ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วมีเพียงร้อยละ สามสิบ เพียงเท่านั้น และเหตุการณ์ในครั้งนี้เองจึงเป็นการรวมพลังของฝ่ายประชาธิปไตยได้อย่างชัดเจนอีกด้วยอีกทั้งอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที กรี๊ดคนกรุงเทพเลิกเป็นสลิ่มแล้วยินดีด้วยค่ะ ตั้งแต่เป็นเด็กจนโตเป็นสาวดิฉันวิ่งเล่นแถวสะพานสาทรจำความได้ก็รู้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ครองที่นั่งผู้ว่ากรุงเทพมาหลายสมัยโตมาก็เลือกแต่พรรคประชาธิปัตย์ เพราะตอบจริตชนชั้นกลางตอแหลของตัวเองแต่พอเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองจริงๆก็เริ่มเก็ตว่า พรรคที่ตัวเองสนับสนุน อย่างประชาธิปัตย์แม่งโสโครกที่สำคัญไม่มีความสามารถในการทำให้กรุงเทพดีขึ้นวันนี้รู้สึกดีใจที่คุณชัชชาติชนะการเลือกตั้งดิฉันเชื่อมั่นในคุณชัชชาติหมดยุคประชาธิปัตย์เสียที ความรู้สึกเหมือนจับอีพรรคโสโครกนี้ใส่หม้อถ่วงน้ำขอให้พรรคมึงอย่าโผล่มาเห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลยค่ะ สงสารพี่นกสินใจจังเลยค่ะอุตส่าห์หนุนสกลทีเต็มที่อยากส่งดอกไม้ไปปลอบใจพี่เขาค่ะ อีกทั้งคุณโฟกัสจิรกุลเธอก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที มีหลายคน move on จากระบอบทักษิณไม่ได้แต่ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตระบอบประยุทธ์มาแปดปีแล้วนะรู้ยังเพราะงั้นเชิญลุงป้าน้าอาดื่มด่ำกับเวลาช่วงนี้ร่วมยินดีกับผู้ว่าที่ฉลาดกว่าลุงกันดีกว่าค่ะและสำหรับประเด็นที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับในวันนี้ก็คือเมื่อคุณทักษิณชินวัตรเขาได้ออกมาแสดงความยินดี และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจอีกด้วยผมว่าวันนี้ทั้งสามลุงมันหมดสภาพแล้วอายุบางคนก็สังขารเพราะไม่เปิดรับโลกภายนอกยิ่งอยู่ยิ่งพังทั้งประเทศและพังกับตัวเขาเองเมื่อถามว่าถ้าการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงพรรคฝ่ายค้านจะมีการสลับขั้วการเมืองเป็นไปได้ไหมถ้าหากมีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ต่อผมเดาได้เลยว่าลำบากมากโดยเฉพาะเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดและเป็นพรรคที่เคยต่อต้านท่านประยุทธ์มาก่อนยากที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์และเมื่อถามถึงเรื่องของการกลับบ้านคุณทักษิณยังคงให้คำตอบออกมาได้อย่างหนักแน่นและชัดเจนว่าผมยืนยันกลับแน่แต่ผมไม่บอกว่าเมื่อไหร่ขอเวลา และจังหวะที่เหมาะสมสำหรับกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณได้กล่าวว่าในฐานะของคนเป็นพ่อเขามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าอุ๊งอิ๊งจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้เขาเข้าใจการเมืองตั้งแต่อายุสิบสอง อีกทั้งคุณทักษิณชินวัตร เขาก็ยังได้ฝากแสดงความยินดีไปถึงคุณชัชชาติอีกด้วย ซึ่งเป็นคนประชาธิปไตยเหมือนกัน ทำงานเพื่อชาติ และวันนี้ประชาชนคนไทยทุกคนพูดได้เลยว่ากูไม่เอาปฏิวัติ อีกทั้งทางด้านหมอวรงค์เขาก็ยังได้ออกมากล่าวขอบคุณ คนกรุงเทพที่ได้ลงโทษสามปอได้อย่างสาสม ก่อนที่บ้านเมืองจะเละเทะมากไปกว่านี้ เราควรตำหนิสามปอที่ประชาชนเขาอุตส่าห์ให้โอกาสพวกท่านเข้ามาทำหน้าที่ ถึงแม้ว่าพวกท่านนั้นจะมาจากการทำรัฐประหารก็ตาม แต่ประชาชนเขาก็ยังให้โอกาส แทนที่พวกท่านจะทำหน้าที่ในโอกาสนี้ที่ประชาชนมอบให้ แต่พวกท่านกลับไปเกรงอกเกรงใจกัน แทนที่จะเกรงใจประชาชน กลับปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน ปล่อยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่ยอมปฏิรูปประเทศ เหิมเกริมในอำนาจ พวกเราเตือนแล้วก็ยังไม่สนใจ โชคดีนี่คือการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพที่ช่วยสั่งสอนสามปอ ก่อนที่บ้านเมืองจะเละเทะมากไปกว่านี้ แต่อย่าลืมเอาบทเรียนจากระบอบทักษิณเอามาเป็นข้อคิดด้วยนะครับ และเมื่อข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่า ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมากนั้น ต่างก็เสียงแตก และพวกเขาก็ได้เข้ามากลด่า และวิพากษ์วิจารณ์หมอวรงค์ในทันที ทำไมเขาถึงยังไม่ก้าวข้ามระบอบทักษิณ มูฟออนบ้างเถอะค่ะ นี่มันปีพศอะไรแล้ว ท่านเป็นหมอผีหรอคะ ถึงกลัวทักษิณ ขอมีซีนหน่อย ไม่แปลกใจ ทำไมที่ผ่านมาคาบ้าน เพราะยังก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะปลดปล่อยคนโง่ให้ออกมาจากกะลาที่เขานั้นนับถือได้ อีกทั้งในวันนี้ทางคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ดาราสาวสวยหัวใจประชาธิปไตย เธอก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพพื้นที่ บริเวณสุขุมวิท ยี่สิบสาม ซอยประสานมิตร โดยเธอได้ออกมากล่าวว่า เฮ้ย นี่มันฟุตบาทหรือกับดัก ไม่รู้เฮียอะไร แต่ไม่หวังดีกับชีวิตแน่ สะดุดก็หัวทิ่มรถทับ มีไฟก็ดูดดิ้นตรงนั้นแหละ พิกัดสุขุมวิท ยี่สิบสาม แม่อ๋อมลงพื้นที่ เลื่อนดูรูปสุดท้าย ดูดมาให้ทาย ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า การทำงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมานั้น ล้มเหลวเป็นอย่างมาก และเรื่องนี้ก็คงจะต้องฝากความหวังเอาไว้ กับผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่ต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้